بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ชม YATEEM TV ทุกท่านนะครับ เราพบกันเป็นประจำครับในรายการข้อคิดจากกิตาบุ้ลลอฮ์และซุนนะห์นะครับผมกับอาจารย์มุกตาดนี่ก็ได้นำเรื่องของการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีนะครับยึดถืออยู่กับซุนนะห์ของท่านนบีนี่มาหลายตอนมาคุยกับท่านผู้ชมเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจและก็นำสู่การปฏิบัติและเพื่อจะให้เกิดความสำคัญว่าซุนนะห์ของท่านนบีนั้นมีความสำคัญในการที่จะต้องปฏิบัติตามพบกับอาจารย์ก่อนครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอาจารย์ครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยถึงกันถึงเรื่อง การที่เราจะต้อง ยึดมั่นปฏิบัติตามฮุกกลมของอัลลอฮ์
ครับผม
นะ ฮุกกลมของอัลลอฮ์นี่หมายถึงที่ได้จากอัลกุรอาน เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราก็ได้คุยถึงซุนนะห์ของท่านนบี
ครับ
ก็ที่ได้มาจากคำสอน ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
ทีนี้เราที่ได้มาจากอัลกุรอาน นะว่าเราจะต้องได้ฮุกกลมอย่างมาจากอัลกุรอาน
ครับ
ได้ข้อตัดสินจากอัลกุรอาน คนที่ได้รับทราบว่าอัลกุรอานได้กล่าวเช่นนี้ ก็ถือว่าเป็นที่ยุติ
ครับ
นะกุรอานใช้อย่างไรก็ปฏิบัติตามเช่นนั้นนะอันนั้นคือ เขาเป็นมุมิน
ครับ
ถ้าเขาไม่ทำตามที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ก็แสดงว่าเขาไม่เป็นมุมินที่แท้จริงนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่หรือจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติตามฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอายะกุรอานมากมายอาจารย์ นะอายะแรกเนี่ย นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนฮัตตายุฮักกิมูกะ ฟีมาชะญะระบัยนะฮุมซุมมะลายะญิดูฟีอันฟุซิฮิมฮะรญัน มิมมากอฎอยตะวะยุซัลลิมูตัสลีมา นะสาบานต่อพระผู้เป็นเจ้าของท่านว่า เขานั้นยังไม่เป็นมุมินหรือผู้ศรัทธา จนกว่าเขาจะให้ท่านนั้นได้ตัดสินในสิ่งที่เขาขัดแย้งกัน และเมื่อขัดแย้งไปแล้ว
ตัดสินไปแล้ว
เขาจะตัดสินไปแล้ว นะเขาจะไม่พบในหัวจิตของใจของเขานั้นมีความอึดอัดแต่ประการใด และเขาจะยอม จำนนหรือว่าสดุดีอย่างสิ้นเชิงเมื่อมันเป็นหุกกลมของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นั่น
ครับ
โองการนี้ก็ชัดเจนที่
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า จะไม่เป็นผู้ศรัทธา
อืม
ถ้าไม่ให้นบีเป็นผู้ตัดสิน
ครับผม
นะครับ ไม่ให้นบีเป็นผู้ตัดสินในยุคของท่านนบี
ครับ
นะครับคนที่ไม่ยอมรับที่จะให้นบีเป็นผู้ตัดสินปัญหาเนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่ใช่มุมินที่แท้จริง
อืม ครับ
หรือว่าถ้าหากว่านบีไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ให้สุนนะห์ของท่านนบีเนี่ย
อืม
มาตัดสิน
ครับผม
ก็ถือว่าเขาไม่ได้เป็นมุมินเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เพราะงั้นในโองการอีกโองการหนึ่งเนี่ยจะบอกไว้นะครับบอกว่า อินนามากานะเกาลันมุมินีนะ อิดาดูอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ลิยะฮกุมะบัยนะฮุม อายะกูลูซะมีอะนาวะอะตอนา นะครับ
อืม
ก็หมายความว่า แท้จริงคำกล่าวของบรรดาผู้ศรัทธานั้น เมื่อเขาถูกเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ให้อัลลอฮ์และรอซูลนั้นตัดสินระหว่างพวกเขา
ครับ
พวกเขาก็จะกล่าวว่าซามีอานาวะอะตอนา เราได้ยินแล้วเราเชื่อฟังแล้ว
ครับ
นะครับนั่นคือคนที่เป็นมุมินคำพูดของคนที่เป็นมุมิน
อืม ครับ
มุมินจะไม่พูดว่าซามีอานาวะอะซอยนา
อืม เราได้ยินแล้วแต่เราไม่เอา
เราได้ยินแล้วแต่เราไม่เชื่อเราไม่เอานะ
ทราบแล้วแต่ไม่เอา
แล้วในตอนท้ายของอายะนี่อัลลอฮ์กล่าวว่า คนที่เป็นมุมินเช่นนี้นะครับ เมื่อมีการเรียกร้องให้ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ปฏิบัติตามรอซูลให้อัลลอฮ์ตัดสินรอซูลตัดสินนี่เขาบอกว่าได้ยินแล้วเชื่อฟังแล้วนี่วะอูลาอิกะฮุมุนมุฟลิฮูน
อืม
ชนเหล่านี้พวกเขาเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ
ครับ
หรือได้รับความสำเร็จ นะ
อืม
หมายถึงได้รับชัยชนะในวันโลกหน้า
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น มุมินก็จะต้องกล่าวอย่างนี้
ครับ
นะ
เรื่องอันไหนที่เป็นหุกกลมของอัลลอฮ์ต้องยอมรับเลย
ต้องยอมรับเลย
ได้ทราบแล้ว
ทราบแล้วพร้อมจะปฏิบัติตามแล้ว
พร้อมปฏิบัติตาม
นี่นะครับ
ก็เป็น
แล้วก็ถ้าในกรณีเป็นทางตรงกันข้ามอาจารย์
อืม
ก็หมายความ
ทราบแล้วแต่ไม่เอา
ทราบแล้วแต่ไม่เอา
มันก็เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ได้ยังไง
บางคนก็ยกมาว่า พอได้ยินอัลกุรอาน เขาบอกว่า ไม่ใช่ไม่เอากุรอาน แต่ไม่เอาคำพูดแก
<laughs>
ไม่เชื่อมั่นว่าแกแปล
ถูก
แกอธิบายถูกต้องหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น อย่างนี้ก็มี
นะครับ
เนี่ย
แต่เรื่องหลักการเนี่ยก็ต้อง ใครจะมาบอกเราแต่ถ้านำกุรอานมาเนี่ย เราก็ต้องเชื่อแล้วนะ
คือใน
แต่คนแปลเนี่ยอาจารย์ เราอาจจะไม่เชื่อคนแปลนะไม่เป็นไรหรอกคนแปลบางคนอาจจะ เฉยฉายได้
แต่ว่าคำที่ปรากฏในอัลกุรอานเราต้องเอา
นะ ครับ
นะครับ
คือเดี๋ยวนี้เราสามารถสืบค้นได้นะครับในการที่คนนั้นแปลถูกไม่ถูกมันมีเยอะแยะ
โอ้ ในปัจจุบันนี่ง่ายมากเลยครับในการที่จะค้นหา
ครับ
การอธิบายที่ถูกต้อง
ครับ
ที่มีการอธิบายและมีการถ่ายทอดมาจาก
ครับ
นบีซอฮาบะห์ตาบีอีนเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาได้ในเชิงวิชาการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิชาตัฟซีรอัลกุรอาน นะแล้ววิชาว่าในเรื่อง สาเหตุของการลงอัลกุรอานอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
การรู้จักสาเหตุของการลงอัลกุรอานนี้ก็ ทำให้เราได้ฮุกมที่ถูกต้องเหมือนกัน เราบางทีอัลกุรอานนั้นเป็นที่ทราบแล้วใช่ไหมว่าบางครั้งก็ลงที่นครมักกะห์ในช่วงแรกๆ13 ปี แล้วก็บางอายะบางสุเราะห์ก็ลงที่มะดีนะห์ในช่วง10 ปีหลังนะครับ
ครับ
ถ้าเรารู้สาเหตุของการลงว่าลงเมื่อไหร่ลงทำไมลงมาในเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ความกระจ่างตรงนั้นเนี่ยจะเกิด แต่อย่างไรก็ตามถ้าควบคุมโดยหลักวิชาการเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอก
ครับผม
นะคนอธิบายไปตามนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ
ตอนนี้เราก็มาดูหะดีษอีกบทหนึ่งที่เป็นการยืนยันว่าจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลเลาะห์ฮุกมของอัลเลาะห์ หะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะท่านได้บอกว่า ลัมมานะซะลัตอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้นเมื่อมีอายะห์กุรอาน ได้ลงมาท่านรอซูลก็คืออายะห์ที่ว่า ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ แท้จริงสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลาย และสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินนั้นลิลละนะเป็นของอัลลอฮ์หมดแหละ วะอินตุบดูมาฟีอันฟุซิกุม หากท่านทั้งหลายเปิดเผยในสิ่งที่อยู่ในใจ เอาตุกฟูฮุ หรือซ่อนเร้นมันไว้ยูฮาซิบกุมบิฮิลลาห์ อัลลอฮ์ก็จะฮิซาบท่านหมดแหละไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผย
หมายความนึกในใจ
นึกในใจอัลลอฮ์ก็จะฮิซาบด้วย
อัลลอฮ์จะนำมาสอบสวนหมดแล้วในวันกิยามะห์เนี่ย
สอบสวนด้วย สุเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ยเขาบอกอิสตัดดะซาลิกะอะลาอัศฮาบิรอซูลิลลาห์
นะครับ
บรรดารอซูลเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีเนี่ยอึดอัดมากโอ้โหนี่ขนาดเราคิดในใจเราฮิซาบด้วยแล้วเนี่ย
คิดใน
ไอ้ที่เปิดเผยเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
เออ เออเออ
แต่ว่าเรื่องในใจเนี่ยฮาซิบกุมุลลอฮ์
อืม
อัลลอฮ์ฮิซาบด้วย
เห็นไหม
ฟะอาตารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาหาท่านนบีเลย
อืม
ก็มาหาบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์กุลิฟนามินันอามาลิมานุติก
อืม
โอ้ท่านรอซูลเราเนี่ยถูกใช้หลายๆงานแต่เราทำได้อย่างเช่น อัสศอลาเช่นละหมาดญิฮาดซิยามซอดะกอเนี่ยทำได้เลยเราทำได้
อืมอืม
แต่ว่าพออายะนี้มาเนี่ย
อืมเราไม่สามารถแล้ว
เวลานุตีกูหาทำไม่ไหวแล้วเพราะอะไรคิดเนี่ยเราก็ฮิซาบหมดเลย ไม่เอาขนาดคิดในใจด้วยเลยตามอายะเนี่ยนะ
อ่าอ่า อืม
ท่านรอซูลก็บอกว่า อะตุรีดูนะอันตะกูลูกะมากอละอะฮลุลกิตาบัยนิมินกอบลิกุม นะท่านต้องการที่จะพูดเหมือนพวกชาวคัมภีร์ ทั้งสองคือยะฮูดวะนอซอรอเขาพูดกันมาก่อนหน้าท่านแล้ว นะที่พูดว่าอะไรสมียนาวะซอยนา ได้ยินแล้วแต่ไม่เอา
อืม
นะอยากจะเป็นเหมือนชาวคัมภีร์เหรอ
อืม
บัลกูลูสมียนาวะตอนาดับเบิลท่านจงพูดว่าเราได้ยินแล้วและเราปฏิบัติตามเชื่อฟัง
อืมอืม
อุฟรอนะกะร็อบบะนาวะอิลัยกัลมาซีร นะขออภัยโทษแด่พระองค์ท่าน ผู้เราทั้งหลายจะต้องกลับมาพระองค์ให้พูดอย่างนี้ว่าสมียนาวะตอนา
อ่า เนื้อหาสำคัญก็คือว่าไอ้คนที่เป็นอาลุลกิตาบก่อนหน้าอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะ
ครับ อืม อืม
พอเขาได้ยินรอซูลเขาอธิบายนบีเขาอธิบายเขาบอกได้ยินแล้วแต่เราไม่เอา
อืม ครับ
นะแต่พวกท่านจะเอาอย่างนั้นไหม
อืม
ไม่ใช่ แต่พวกท่านเนี่ยต้องบอกว่าสมียนาวะอาตอนา
ครับ
เนี่ยคือเราได้ยินแล้วและเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็คำบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ทุกประการ นะครับ
ถึงแม้ว่าบางครั้งท่านจะอึดอัดสาวว่าจะทำไม่ได้ก็ตามแต่ว่าให้พูดสมียนาวะตอนา
สมียนาวะตอนา
แล้วต่อมาเขาบอกว่า ครั้นเมื่ออายะนี้ได้ถูกอ่าน ไปนะครับ แล้วทุกคนก็ยอมรับแล้ว นะ อายะต่อมาก็ประทานมาว่าอามานะรอซูลุ บิมาอุนซิลาอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิวัลมุมินูน
บิมา
บรรดารอซูล นะได้อีหม่านต่อสิ่งที่ถูกประทาน ไปยังเขานะ วัลมุมินูนตลอดจนผู้ศรัทธาก็อีหม่านเหมือนกันด้วยนะไม่มีใครว่า คัดค้านนะ
ทุกคนศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูล
ทุกคน ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ไม่ได้แยกไม่ได้ ให้ความแตกต่างระหว่างบรรดารอซูล
ครับ ครับ
ระหว่างบรรดารอซูลนั้นก็เชื่อรอซูล
ครับ
ว่าเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
แล้วเขาก็จะกล่าวว่าอย่างไงอาจารย์
ครับ
สมียนา
วาตอนา
วะอาตอนา กุฟ
กุฟรอนะกะร็อบบะนาวะอิลัยกัลมาซีร ก็ให้กล่าวอย่างนี้นะครับ นะก็เป็นอายะห์ตอนหลังก็มายืนยันบรรดารอซูลบรรดามุมินอีมานเหมือนกันหมดแหละ
ว่า เหมือนกันหมด
อีมานแล้วก็พูดว่าซะมีอะนาวะตอนา ไม่เหมือนกับพวกชาวกิตาบอาลุกิตาบที่ซะมีอะนา
สมินาวะซอยนา
ครับผม นะในหะดีษนี้ก็ยังบอกอีกว่าครั้นเมื่อทุกคนได้ปฏิบัติแล้ว ก็มีอายะห์ ตามมาที่บอกว่า ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮา อัลลอฮ์ไม่บังคับใครที่เกินความสามารถเข้าไปหรอก นะเราไม่คิดในใจอย่างนั้นเนี่ย
ครับอัลลอฮ์จะไม่บังคับบุคคลหนึ่งคนใดเว้นแต่ตามความสามารถของเขา
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทุกชีวิตเขาก็จะได้รับการตอบแทนที่เขาได้ขนขวายเอาไว้
ครับ
นะครับ
ละฮามากะซะบัตวะอะลัยฮะมักตะซะบัต ทุกอย่างเขาจะได้ตามที่เขาทำไว้ในทางกลับกันถ้าเขาทำชั่วเขาก็จะได้ตามนั้น
ก็เป็นอันว่าอายะนี้เนี่ยมาบอกถึงว่าถ้าเขาทำเมื่อไหร่นั่นแหละ
ครับ
ถึงจะได้รับถึงเขาจะถูกสอบสวน
ครับผม
แต่ถ้าเขาคิดในใจตามที่อายะแรกที่ได้บอกไว้นะครับว่าอะไรนะ
ครับ
อินตุบดูมาฟีอัมฟุซิกุมเอาตุกฟูฮุยูฮาซิบกุมบิฮิลลาใช่ไหม
คิดในใจอ่ะ
พวกท่านจะเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจของพวกท่านหรือจะปิดบังมันไว้ อัลลอฮ์ก็จะนำมาสอบสวนหมด
ครับ
อายะเนี่ยบอกให้ทราบว่า เรื่องในใจคิดอะไรในใจคิดไม่ดีในใจอัลลอฮ์ก็จะสอบสวนแต่ว่า
ครับ
ในอายะนี้บอกไม่ใช่อย่างนั้น
ครับมามันซูครับนะซักมันซู
มาถูกยกเลิกนะ
ครับผม
ฮุกกลมไป
ครับผม
ก็เป็นอันว่าถ้าทำเมื่อไหร่นั่นแหละถึง
ถึ
จะโดนสอบสวน
งจะโดนสอบสวนนะครับ
นะ ถ้าคิดอย่างเดียวเนี่ยยังไม่โดนนะออกค่อนชั่วหน่อย
อย่าง ก็ ห้องชั่วหน่อย แม่นี่ถ้า
<laughs> นะครับ
เอาในใจโหฮิซาบหมดเนี่ยแย่เหมือนกันนะเราก็
<laughs> คิดดีคิดไม่ดีบางคนนี่วันวันหนึ่งก็คิดดีบ้าง
ครับ ครับ
คิดไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยโดนสอบสวนหมดมันก็แย่นะครับ
ครับ ฉะนั้นอายะหลังที่เราอ่านประจำก็คืออัลลอฮ์ไม่บังคับใคร นอกจากสิ่งที่เขาสามารถนะ
สิ่งที่เขามี
เขาจะได้รับในสิ่งที่เขาทำในเรื่องของความดีในความชั่วเขาก็ต้องรับอันนั้น
แล้วก็ในอายะตอนท้ายนี่จะเป็นดุอาว่า
ครับ ครับ
ร็อบบานาโอ้พระเจ้าของเราลาตุอาคิซนาขอพระองค์อย่าได้ลงโทษเรา
ครับ
อินนาซีนาถ้าเราหลงลืมไป เอาอัคตอนาหรือเราผิดพลาดไปโดยไม่เจตนา
ครับ
นะร็อบบานาวะลาตะฮมินอะไลนาอิสรอน กามาฮามันตะฮูอะลัลลดีนะมิงกอบลินาโอ้พระเจ้าของเราขอพระองค์อย่าได้แบกภาระหนักแก่เรา
อืม
ในสิ่งที่เราไม่มีความสามารถจะกระทำ
อืม
เหมือนกับที่พระองค์ได้ วางภาระหนักแก่บรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าเรา
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็บอกว่า
โอเค ครับ
ร็อบบานาวะลาตุฮัมมินนามาลาตอกตะลานาบิ
อืม
โอ้พระเจ้าของเราขอพระองค์อย่าได้ให้ภาระหนักแก่เราในสิ่งที่เราไม่มีความสามารถจะกระทำสิ่งนั้น
ครับ
นะวะฟูอันนาโปรดยกโทษให้เรา วะกุฟิตลานาโปรดอภัยโทษให้เราวัรฮัมนาโปรดเมตตาเราอันตะเมาลานาพระองค์เป็นผู้คุ้มครองเราฟังซุรนาอัลลเกาบินกาฟิรีนโปรดช่วยเหลือเราให้เรานั้นมีชัยชนะเหนือกลุ่มชนผู้ปฏิเสธด้วยเถิด
อืม
นี่
ความหมายดีมากเลยครับอาจารย์
ก็เป็นอายะที่ยาว
อืม
ต่อเนื่องกันมานะครับ
แล้วก็มีดุอาด้วยนะครับ ที่ให้เราเนี่ยขอต่อเราว่า อันไหนที่เราลืมไปเราผิดไปก็อย่าได้เอาโทษเลย
อย่าได้เอาโทษเลย
หรืออย่าได้ให้เรารับแบกภาระที่มันเกินกำลัง นะทำไม่ไหวเงี้ย
แสดงว่าคนก่อนหน้าเราเนี่ยอย่างอุมมะนบีมูซาเนี่ยอาจารย์
โอ้ โดนมาเยอะกว่าเรานะ
โดนมาเยอะกับเราใช่
ครับ
นะครับ
นั้นเราเนี่ยเราอย่าไปท้านะว่า มาเหอะเราจะทดสอบไงเดี๋ยวเราผ่าน ไม่แน่เหมือนกันบางทีทดสอบจริงเราอาจจะ หนักๆเนี่ย
อย่างกับบันีอิสรออีลเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบพวกเขาให้ระเหเร่ร่อนอยู่ในทะเลทรายเนี่ยเป็นเวลาหลายปี
อืม โอ้โห ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
หนักมากเลย
หนักมาก
บันีอิสรออีลเขาก็โดนมาหนักมากถูกทดสอบจากอัลลอฮ์
โดนหนักหรือ
นะครับ
มา นบียูซุฟก็ให้แห้งแล้งจนไม่มีอะไรจะกินอะไรงั้นนะโดนหนักๆนั่นนะ
โดนหนักๆทั้งนั้น
เราเนี่ยเรายังไม่ให้หนักขนาดนั้นนะที่ว่าแล้งเดี๋ยวก็มีน้ำฝนตกมาแล้ว
แล้วก็กลุ่มชนของนบีลูตก็อัลลอฮ์พลิกแผ่นดิน
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ให้แผ่นดินกลายเป็นทะเลสาบอย่างนี้
เรียกว่า <laughs> ครับ
นะครับคนตายไปเป็นจำนวนมากมาย
อืม
นะครับ อย่างสมัยนบีมูซากอรูนผู้ทรยศ ผู้อหังกาก็อัลลอฮ์ก็ให้แผ่นดินสูบ
อ่า อืม
อย่างนี้เป็นต้น
โอ้
โอ้ยหนักมากเลยเพราะฉะนั้นก็ขออัลลอฮ์โปรดอย่าได้ให้เรานั้นได้รับเหมือนกับ
หนักมาก
คนในยุคต้นนั้นได้รับนะครับนี่ก็เป็นดูอานะครับ
อืม ครับ แล้วก็อย่าให้เราแบกภาระอะไรที่มันเกินกำลัง เกินความสามารถเรานะ
อายะเหล่านี้เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เรานั้นอ่าน
อืม
และนำมา ขอพรขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีหะดีษมาส่งเสริมนะอาจารย์
ครับ
ให้เราอ่านอายะห์กุดซี
อืม
แล้วก็อ่านอายะห์นี้
ครับ
อายะห์ตั้งแต่อามานัรรอซูล
อืม
บิมาอุนซิลาอิลัยฮิมิรร็อบบิฮีวัลมุมินูนเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งจบที่ว่าฟันซุรนาอะลัลกอมินกาฟิรีนนะครับ
อืม
เนี่ย
บ้านเราเนี่ยเขาก็ชอบอ่านกันนะ
อ๋อครับ
ชอบอ่านตอนพิธีกรรม <laughs> เขาจะอ่านช่วงไหนล่ะอะลิฟลามมีมใช่ไหม
อ๋อ อ่า
ซาลิกันแกโตถึงฟาอุไลกะฮุมุลมุฟลิฮูน
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาอ่านตรงเนี้ย
อ๋อ
ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาน
อ๋อลิลลาฮิมาฟิสสมา
เขาเลือกเฉพาะเจาะอ่าน
อืม
แล้วก็เป็นพิธีอะไรของอาจารย์แต่ว่า <laughs> เขาอ่าน
เออ
อ่านแบบเจาะอ่านแล้วก่อนจะกินบุญเนี่ยจะได้ยินนะครับ
อ๋อเอาและถ้าว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีในคำสอนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ตัดไปแต่ที่มีคำสอน
ครับผม
จากท่านนบีก็คือว่าให้เราขอดุอาต้นนี้
อืม
บ่อยๆ
บ่อยๆ
นะครับ ตั้งแต่ร็อบบานาลาตุอาคิซนาอินนาซีนาเอาอักตอนา
อืม
เนี่ยขอไปเรื่อยเลยจนกระทั่งจบฟังซุรนาอะลัลกอมินกาฟิรีนอย่างนี้เป็น
แล้วถ้าเราอ่านบ่อยๆเนี่ยถ้าเรารู้ความหมายจากลิลลาฮิมาฟิสสมาวาตอาจารย์
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยซาบซึ้งมากเลย
อืม
ว่าทั้งสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยมันเป็นของเราหมดแหละ
โอ
มันไม่ใช่ของเราเราที่เราให้เราอยู่ได้กินได้ใช้เนี่ยมันชั่วครู่
้ อืมอืมอืม
ทั้งหมดเดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งไป นะมีโฉนดเท่าไหร่มีที่ดินเท่าไหร่ก็ เอาไปไม่ได้
ทีนี้คน
เพราะกล่าวยืนยันไว้แล้ว
ครับวันนี้คนส่วนใหญ่จะไม่คิดอย่างนั้นอาจารย์
คืออ่านเฉยๆไงบางทีไม่ได้ดูความหมาย นะถ้าอ่านแล้วดูความหมายให้ลึกซึ้งเนี่ย
ไป ครับ
จะทำให้ใจ
จะรู้ว่า สิ่งที่อยู่ในฟากฟ้าในแผ่นดินเป็นของอัลลอฮ์หมดเลย
ของเราหมดแล้ว
แล้วก็ตรงไหนล่ะที่เป็นของไอ้นั่นก็ของฉันไอ้นี่ก็ของฉันไอ้นี่ก็ของฉัน นะแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับสิ่งนั้น
ครับ
นะก็แล้วก็กลายเป็นว่า ไอ้ทรัพย์สิน ไอ้ทรัพย์สินเงินทองไอ้สิ่งที่มีอยู่
อืม
เนี่ยนะครับยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆ
อืม
หรือว่าบารมีต่างๆเนี่ยกลายมันเป็นตัวกำหนด
อืม
ในการเป็นอยู่ในสังคม
อืม
อย่างในปัจจุบันนี้อาจารย์
ครับผม
เนี่ย สำหรับคนไม่มีสิ่งดังกล่าวนี้แหละ
อืม
ไม่มีที่ยืนในดุนยานะอาจารย์ <laughs> เกือบจะไม่มีที่ยืนในดุนยา
ครับ
เนี่ยอย่าว่าที่นั่งเลยที่ยืนเนี่ยเกือบไม่มี เพราะไม่มีใครยอมรับ
ครับ
ไม่มีใครยอมรับนะครับ คนถ้ามีเงินมีทองมีบารมีมีอำนาจมี อะไรเนี่ยโอ้คนต้อนหน้าต้อนหลังอาจารย์
อืม
คือไปเห่อคนรวยว่างั้นเถอะ
ครับ
เนี่ย
มันเรื่องของดุนยาก็อย่างนี้นะ
นี่ อย่าลืมนะ
อืม
อัลลอฮ์คว่ำกอรูนมาแล้วไอ้คนที่รวยที่สุดในโลกนะอัลลอฮ์คว่ำมาแล้ว
อืม
คนที่มีอำนาจ มากที่สุดในโลกอย่างกับฟิรอูนนะอัลลอฮ์คว่ำมาแล้วเหมือนกัน
อืม
ถ้าทำไม่ถูกนะไม่มีประโยชน์ใดๆ
ครับ
นะครับ
นี่แหละนะถึงว่าหุกกลมต่างๆที่เราได้ พูดนำเสนอกันไปนะถึงว่าจำเป็นที่เราจะต้อง ปฏิบัติตามโดยสดุดี ไม่ได้ไปขัดแย้งหรือว่า เคลือบแคลงใจอะไรสิ่งไหนที่เป็นหุกกลมมาเราใช้มาเนี่ยซอฮาบะห์อาจจะเคยโอ้เราทำไม่ได้นบีก็บอกอย่าไปพูดอย่างนั้น
อืม เออ
นะนบีห้ามอย่าพูดถ้าเราเป็นหุกกลมมาต้องทำได้ต้องสะเมียนาวะตอนา
ต้องทำได้ สมีนาวาตอนา
แล้วเราก็ผ่อนคลาย
อืม
นะเรื่อยๆมาว่าเราไม่บังคับใครที่มันเกินความสามารถหรอก ในใจนะไม่เอาหรอกนะก็เป็นอายะถัดมาที่ไปนาซักนะครับไปยกเลิกหุกกลม
เออ
อายะที่มาก่อนหน้านี้นะครับ
นั่นคือสาระที่เราได้นำอัลกุรอานอายะนี้มาเสนอนะครับ
ครับ
เพราะงั้นนี่เนี่ยในประเด็นต่อมาอาจารย์
ครับผม ประเด็นที่ว่าอะไรนะครับ จำเป็นที่เราจะต้อง ห้ามหรือทิ้งนะ ทิ้งจากสิ่งที่เป็นอุตริกรรมนะ
อันนี้เราก็เคยตอกย้ำมาทีนึงแล้ว
เคย ตอกย้ำมาทีนะ
นะว่าอันนี้ก็ในหนังสือดิยารุสซอลิฮีนนี่ ดิยารุสซอลิฮีนนี่เขาก็เน้นในเรื่องนี้อาจารย์ เน้นว่าโอ้ไม่ได้หรอกเราเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะ
เพราะว่าหลักการเนี่ยมันเป็นสัจธรรม ไอ้สิ่งที่เลยจากนั้นมันไม่ใช่แล้ว นะอย่างนั้นอัลกุรอานบอกว่าฟามาซาบะดัลฮักอิลลัดดอลาน ที่นอกจากความจริงที่อัลเลาะห์ให้มากุตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ไม่มีอะไรนอกจากดอลาน
ดอลลาร์ละหมดเลยหลังจากความจริงแล้วไม่มีอะไรนอกจากดอลลาร์ละ นะดอลลาร์ละการหลงผิดทั้งนั้น
แล้วในอัลกุรอานยังบอกว่ามาฟารอตนาฟิลกิตาบิมินชัยอิน ในคัมภีร์เนี่ยเราไม่ได้ละเลยสิ่งใดไว้เลยบอกไว้หมด ทุกเรื่องราว
นะ หมายความว่ากล่าวทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
อัลลอฮ์กล่าวไว้ทุกเรื่องในของสิ่งที่เป็นฮุกกลมเนี่ยอัลลอฮ์กล่าวไว้ทุกเรื่องนะครับเพราะงั้นอัลลอฮ์จะกล่าวว่า อัลกุรอานเนี่ยมันมีลักษณะยังไงที่อัลลอฮ์ประทานกุรอานมา
ครับ
หนึ่งเป็นฮุดัลลินนาส เป็นทางนำสำหรับมนุษย์สองไบยินาต
ครับ
มีหลักฐานนะและก็สามฟุรกอน กุรอานนั้นจะแยกแยะความจริงและความเท็จ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีปรากฏในอัลกุรอาน ที่จะแยกแยะว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนที่เป็น สิ่งที่จะต้องทำอันไหนที่เป็นสิ่งที่จะต้องปลีกตัวออกห่าง
ก็เรียกว่าไม่ต้องไปต่อเติมอะไรแล้วไม่ต้องไปอุตริอะไรแล้ว
ไม่ต้องไปต่อเติมอะไรแล้วทุกอย่างเนี่ยมันครบถ้วนและสมบูรณ์อยู่ในตัวของมัน
อืม ครับผม
ครับ พอดีเวลาหมดอาจารย์
อาจารย์ครับผม
สำหรับวันนี้ เราก็ต้องจากลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับบิลลาฮิเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะ